ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการวัดตำแหน่งของข้อมูลกันนะคะ ในรูปแบบของแจกแจงความถี่นะคะ ค่ะอันดับแรกเราไปทบทวนขั้นตอนกันก่อนนะคะ ว่าเราจะทำดำเนินการหาอะไรบ้าง อันแรกก็จะหาความถี่สะสมค่ะ อันที่2นะคะก็จะเป็นการหาตำแหน่งค่ะ ก็คือ kn หารด้วย 4 ก็จะเป็นของ quartile kn หารด้วย 10 ก็จะเป็นของ decile kn หารด้วย 100 ก็จะเป็นของ percentile ค่ะ ส่วนการหา quartile decile และ percentile นะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ถ้าจะเป็น quartile ก็จะเป็น L บวก I kn หารด้วย 4 ค่ะนะคะ ส่วนจะเป็น decile ก็จะเป็น kn หารด้วย 10 percentile ก็จะเป็น kn หารด้วย 100 ค่ะ เราก็ไปดำเนินการหาของแต่ละอย่างกันได้เลยนะคะค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ดำเนินการหาความถี่สะสมกันก่อนนะคะ ว่าความถี่สะสมเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะเป็น 3 เป็น 10 เป็น 20 เป็น 28 แล้วก็เป็น 30 ค่ะ เราก็จะได้มานะคะว่าในแต่ละค่าเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ เขาให้หา decile ที่ 8 ค่ะ เราก็ดำเนินการหา decile ที่ 8 นะคะ ก็จะหาที่ kn ส่วน 10 ก่อนนะคะ ก็จะเป็น 8 ข้อมูลคือ 30 หารด้วย 10 ค่ะ ก็จะได้เป็น 8 คูณ 3 8 3 24 นะคะ เราก็จะได้เป็น 240 หารด้วย 10 นะคะค่ะ 240 นะคะ ก็หารด้วย 10 นะคะ เราก็ได้ 24 นะคะ เราก็จะไปดูที่ว่า 24 เนี่ยอยู่ในชั้นไหนนะคะ ผลปรากฏว่า 24 ค่ะ อยู่ในความถี่สะสมในชั้นที่ 25 ถึง 29 นะคะ 25 ถึง 29 ค่ะ เราก็ดำเนินการแทนค่าในสูตรได้เลยนะคะ สูตรก็คือต้องเป็น dk นะคะ L บวก I วงเล็บ kn หารด้วย 10 ใช่ไหมคะ ลบด้วย FL นะคะ ส่วนทั้งหมดด้วย F มีนะคะ ก็คือตัวของมันเองอ่ะหลังจากนั้น L ค่ะ L ก็คือขอบล่างใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 24.5 บวกกับ I ค่ะ I ก็คือความกว้างใช่ไหมคะ 29 ลบกับ 25 ค่ะ ก็คือ 4 แล้วบวกไปอีก 1 นะคะ ก็จะเป็น 5 นะคะ ส่วน kn หารด้วย 10 ก็คือ 24 นั่นเอง แล้วก็ลบด้วยความถี่สะสมชั้นก่อนนะคะ ก็คือ 20 ค่ะ ส่วนความถี่ ธรรมดาก็คือ 8 ค่ะ เราก็ทำการลบกันตัวนี้นะคะ ก็จะได้เป็น 4 หารด้วย 8 นะคะ ก็จะอยู่ที่ 4 หารด้วย 8 นะคะ ก็จะอยู่ที่ 0.5 ค่ะ ใช้ 0.5 นะคะ คูณกับเลข 5 ก่อนนะคะ คูณกับเลข 5 ตัวนี้ก็จะได้เป็น 24.5 นะคะ บวกกับ 2.5 ค่ะ 24.5 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 27 ค่ะ เราก็ได้เดไซน์ที่ 8 แล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่ 4 นะคะ ต่อจากคาบที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นจงหาคอทายที่ 3 ค่ะ จากตารางแจกแจงความถี่ต่อไปนี้นะคะ เราก็นำมาดำเนินการหานะคะ เวลานักเรียนสังเกตดูชั้นนะคะ ก็จะเป็น 50 ถึง 59 60 ถึง 69 70 ถึง 79 80 ถึง 89 และ 99 90 ถึง 99 เพราะฉะนั้นเวลาหาความถี่สะสมเราก็ทำไมคะ ก็จะบวกขึ้นไปถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูที่โจทย์ด้วยอ่ะเราก็ดูที่ 2 อันนี้เป็น 8 8บวก7ก็เป็น 15 นะคะ 15บวก5ก็เป็น 20 แล้วก็เป็น 23 ค่ะ ได้เป็นลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นก็ดูที่ตารางด้วยนะคะ เราหาตำแหน่งที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น 3 คูณกับ 23 ใช่ไหมคะ หารด้วยอะไรคะ หารด้วยคอทายก็คือหารด้วย 4 เพราะฉะนั้นได้เป็น 3 คูณกับ 23 นะคะ ก็เท่ากับ 69 หารด้วย 4 นะคะ ก็จะอยู่ที่ 17.25 นะคะ ในตำแหน่งที่ 17.25 เนี่ย มันอยู่ในคอทายที่เท่าไหร่ นักเรียนก็หันกลับไปดูนะคะ หันกลับไปดูว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่นะคะ ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ชั้นคอทายที่ ชั้นนี้ถูกไหมคะ 80 ถึง 89 นั่นเองอ่ะก็ 80 ถึง 89 นะคะ เราก็ดำเนินการหาได้เลยค่ะก็จะเป็นคอทายที่ 3 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรคะ L คือ 80 ลบด้วย 0.5 ถูกไหมคะ 80 ลบ 0.5 ค่ะ ก็จะอยู่ที่ 79.5 บวกความกว้างนะคะ ก็ใช้ 89 ค่ะ ลบกับ 80 นะคะ ก็เท่ากับ 9 บวกไปอีก 1 ก็เป็น 10 ค่ะเราก็จะเป็น 17.25 ลบกับความถี่สะสมชั้นก่อนหน้านี้นะคะ ชั้นก่อนก็คือต้องอยู่ข้างล่างก็คือเท่าไหร่คะ 15ลบกับ 15 หารด้วยความถี่ที่ชั้นนั้นอยู่ก็คือเลข 5 นั่นเองนะคะ เราก็จัดการในนี้ก่อนนะคะ ใช้ 17.25 ค่ะ 17.25 นะคะ ลบกับ 15 ค่ะ ก็จะอยู่ที่ 2.25 นะคะ 2.25 นะคะ หารด้วยเลข 5 นะคะ หารด้วยเลข 5 ก็จะอยู่ที่ 0.45 นะคะ แล้วคูณค่ะ คูณด้วยกับเลข 10 นะคะ ก็จะได้เป็น 79.5 บวกกับ 4.5 ค่ะ เราก็จะได้คอถ่ายที่ 3 ออกมาแล้วนะคะ บวกกับ 79.5 นะคะ ก็จะได้เป็น 84 ค่ะ นี่คือคำตอบ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีการหาเปอร์เซนไทล์ คอไทล์และเดไซน์นะคะ ในรูปแบบแจกแจงข้อมูลเป็นแบบตารางนะคะ ก็มีวิธีการหาได้นะคะ ถ้านักเรียนจะได้ความรู้เพิ่มเติม นักเรียนก็สามารถดูที่หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของม.6 เล่มที่ 2 ได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ ดูแลรักษาสุขภาพ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ